สวัสดีครับผมก็มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับกับในคลิปที่สองนะครับกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่สิบห้านะครับเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับคลิปนี้ก็เป็นสูตรสองเม็ดมัดรวมสี่นอยนะครับพี่ๆ สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับก็ก็ถือว่ามานะครับแต่ว่าไม่มาตัวเน้นนะครับพี่ๆมาอยู่นะครับแต่ว่าไม่มาตัวเน้นนะครับเมื่อวานนี้นี่ครับ เมื่อวานนี้ผมให้ไปที่ ให้ไปที่เด่นหนึ่งเด่นเจ็ดนะครับเด่นหนึ่งเด่นเจ็ดเจ็ดนี้ไม่มาเลยนะครับพี่ๆเจ็ดนี้ไม่มาใกล้เลยนะครับเจ็ดนี้หลุดนะครับส่วนเด่นหนึ่งนะครับวิ่งรูดที่หนึ่งนะครับเน้นเป็นรอบปกตินะครับรอบเฉพาะกิจนะครับแปดสี่ศูนย์กับหนึ่งเก้านะครับหนึ่งเก้าก็มาเข้าตรงๆนะครับในรอบเฉพาะกิจนะครับ ไม่รู้ว่าใครได้ตามหรือเปล่านะครับรอบเฉพาะกิจนะครับผม ส่วนรอบพิเศษนะครับห้าศูนย์หนึ่งกับสองศูนย์นะครับศูนย์หนึ่งก็มาเข้าตัวกลับนะครับนี่ครับผม ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับผม ส่วนในรอบปกติห้าหกสามกับสามสองอันนี้หลุดไปนะครับ หลุดไปนะครับในรอบปกตินี่หลุดไปนะครับพี่ๆที่ผมเน้นให้นะครับเมื่อวานนี้ต้องขอโทษนะครับในรอบปกตินะครับ ส่วน วี ไอ พี นะครับสี่สามหกกับหนึ่งหนึ่งนะครับถ้าใครวิ่งรูดที่หนึ่งนะครับตามหนึ่งนี่ก็มานะครับผม มาในหนึ่งหนึ่งนะครับในรอบ วี ไอ พี นะครับผม ก็ถ้าเกิดใครวิ่งรูดเมื่อวานนี้ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับส่วนที่ใคร เน้นหนึ่งนะครับก็ตามหนึ่งก็น่าจะมีโชคนะครับที่ผมจับคู่ให้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ตัวเน้นนะครับพี่ๆเนาะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเน้นตัวผิดนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับส่วนแนวทางวันนี้ก่อนไปรับชมนะครับ ก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับรับชมแล้วตัวเลขถูกใจค่อยตามนะครับพี่ๆ สำหรับวันนี้นะครับในโค้งสุดท้ายนะครับ ผมให้เด่นไปที่นะครับให้เด่นไปที่ ห้า แล้วก็เจ็ดนะครับผมเด่นห้าเด่นเจ็ด สายวิ่งสายลูดนะครับในโค้งสุดท้ายผมให้ไปที่เจ็ดนะครับในโค้งสุดท้ายนี้ชอบเจ็ดนะครับคิดว่าวันนี้เจ็ดน่าจะมานะครับ เด่นห้าก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าหกนะครับ ส่วนเด่นเจ็ดวิ่งรูดที่เจ็ดนะครับก็จะมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดแปดนะครับผมส่วนหลักร้อยนะครับ หลักร้อยที่ผมจะให้ไปนะครับก็จะเป็น ก็จะเป็นในเด่นสามนะครับหลักร้อยนะครับก็จะเป็น สามห้า สามห้า สามห้าสองนะครับ สามเจ็ด สามนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับส่วนที่ผมจะเน้นให้ในรอบ ในรอบจะเน้นให้ในรอบ ในรอบ ปกตินะครับ แล้วก็ รอบพิเศษนะครับพี่ๆว่าจะเน้นให้รอบพิเศษแต่ว่าเขียนรอบปกตินะครับก็เลยเขียนไปอย่างนั้นนะครับเนาะก็พี่ๆท่านใดชอบก็ตามได้นะครับแต่หลักๆนะครับ ในในเด่นเจ็ดเนี่ยผมเน้นให้ในรอบพิเศษนะครับพี่ๆเนาะนะครับก็เอาเป็นว่าผมเน้นให้สองนอยนะครับรอบพิเศษแล้วก็ปกตินะครับก็ลองพิจารณารับชมดูได้นะครับผม ส่วนที่จะเน้นให้ หลักๆก็จะมี เจ็ดสาม ห้าสอง ห้าหก เจ็ดแปดนะครับผมห้าสองเจ็ดสามห้าหกเจ็ดแปดนะครับส่วนสามตัวที่ผมชอบนะครับก็นี่เลยนะครับสามเจ็ดสามนะครับ พี พี เอฟ ซี เนาะก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับชื่นชอบตัวเลขค่อยตามนะครับไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอให้ พี พี เอฟ ซี ทุกๆคนขอให้มีโชคลาภในแนวทางวันนี้นะครับขอให้ปังๆรวยๆกันทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ